ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายนนี้เตรียมรับเงินสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามารถกดเป็นเงินสดได้ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมส่งไปถามกลุ่มสารนิเทศการคลังกระทรวงการคลัง หน่วยงานปฏิเสธการตอบกลับแจ้งว่าเพื่อความชัดเจนและถูกต้องรบกวนสอบถามกระทรวงการคลัง ฟังไม่ผิดครับท่านประธานกระทรวงการคลังบอกว่าให้ไปถามกระทรวงการคลัง แล้วศูนย์ทำไงครับปิดเคสครับ ไม่ตรวจสอบก็ได้เรื่องนี้ ยอม สมชื่อโครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมครับหน้าที่คือประสานครับไม่ติดตามไม่ทวงถามไม่ทำอะไรทั้งนั้นครับทำเนียบรัฐบาลใช้งบประมาณในการจัดซื้อยางรถยนต์แปดเส้น สามจุดสี่ ล้านบาท กรมประชาสัมพันธ์บอกว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวจริง แต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล แผนบริหารหนี้สาธารณะปี สองห้าหกเจ็ด ก่อหนี้ใหม่ หนึ่งจุดเก้าสี่ แสนล้านบาทจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว ตรวจสอบไปที่กรมประชาสัมพันธ์ครับชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวจริง แต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นต้องบอกว่าผมเองก็ค่อนข้างยินดีที่ในงบปีหกเจ็ดนี้กระทรวงดิจิทัลได้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนที่รัฐบาลก็ให้ความสำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลแต่อย่างไรก็ตามยังมีหลายๆโครงการที่ผมคิดว่าผมไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้เพราะว่า มีข้อห่วงใยที่ผมเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับถ้ากรรมาธิการไม่สามารถชี้แจงข้อสงสัยได้นั่นก็คือการจัดสรรงบประมาณนะครับในกระทรวงดีอีที่ผมคิดว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ผิดฝาผิดตัวผิดที่ผิดทางแล้วก็ผิดเรื่องผิดราวนะครับเอาทีละเรื่องนะครับท่านประธานอย่างแรกในเรื่องของงบประมาณผิดฝาผิดตัวครับในสำนักปลัดกระทรวงดีอีครับมีโครงการจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้หนี้ เอ็น ที ในโครงการเน็ตประชารัฐจริงๆแล้วติดหนี้อยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับท่านประธานงบหกเจ็ดจัดสรรให้สามร้อยล้านซึ่งกรรมาธิการตัดไปเพียงสิบห้าล้านบาท ผมตีกลมๆว่าก็ยังอยู่ในราวๆประมาณสามร้อยล้านบาทนะฮะเท่ากับว่าในงบปีหกแปดเองเนี่ยจริงๆผมอยู่ในประธานกรรมาธิการสามัญศึกษาการจัดทำงบปีหกแปดเนี่ยนะครับทางหน่วยงานก็มาชี้แจงว่า ห้าพันสี่ร้อย ล้านเขาก็ยังตั้งคำขอในปีหกแปดมา ห้าพันสี่ร้อย ล้านครับซึ่งผมก็เชื่อว่าสำนักงบประมาณก็คงไม่ได้จัดสรรในปีหกแปดให้เต็ม ห้าพันสี่ร้อย ล้านแน่นอนครับถ้ายึดกรอบวงเงินเดิมปีละสามร้อยล้านบาทนะครับท่านประธานผมว่าสิบแปดปีครับกว่า เอ็น ที กว่า เอ็น ที จะได้รับชำระหนี้หมดนะฮะซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ผิดฝาผิดตัวเพราะเหตุใดครับ งบประมาณในส่วนนี้ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมารบกวนเงินในงบประมาณมารบกวนเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับเรามีกองทุนกทปสค่ายูโซ่ ของกสทช.ครับหลายปีงบประมาณมาใช้เงินไปหลายหมื่นล้านบาทนะฮะ ที่ผ่านมาจุดวัตถุประสงค์ตั้งต้นของกองทุนปสคือต้องการสร้างบริการอย่างทั่วถึงทางด้านการเข้าถึงโทรคมนาคมของพี่น้องประชาชนครับทุกวันนี้กองทุนกทปสไปทำอะไรครับท่านประธานผมยกตัวอย่างนะครับมีการขยายขอบเขตคำว่าการให้บริการอย่างทั่วถึงไปใช้ในเรื่องของการผลิตสื่อคอนเทนต์ด้วยนะครับแล้วก็ทักษะดิจิตอลอย่างเช่นการจัดอบรมสัมมนาห้าภาคที่มีเรื่องมีราวอยู่ในปปช.หลายพันล้านบาทยกตัวอย่างครับ โครงการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งชิงแชมป์ประเทศไทยของกรมประชาสัมพันธ์สามสิบล้านบาท นะฮะผลิตสื่อคอนเทนต์ไม่พอครับยังมีโครงการใช้ในเงินกองทุนกทปสครับโครงการพัฒนารถปฏิบัติการสื่อสารของกระทรวงกลาโหม สี่สิบสามล้านบาทครับ โดยใช้ข้ออ้างว่าต้องการผลิตสื่อเข้าด้านความมั่นคงสาธารณะอย่างทั่วถึงนี่แหละครับแค่ใส่คำว่าอย่างทั่วถึงเข้าไปในโครงการก็ขอกองทุนกทปสได้แล้ว เพราะนั้นผมอยากจะสอบถามกรรมาธิการครับ ท่านพิจารณาผ่านงบประมาณ สามร้อยล้านบาทตัดเอาไว้แค่สิบห้าล้านบาทเพื่อใช้หนี้ เอ็น ที ในโครงการเน็ตประชารัฐที่วัตถุประสงค์โครงการเน็ตประชารัฐเนี่ยเข้าเงื่อนไขโดยตรงของค่ายูโซ่ตรงๆท่านปล่อยผ่านไปได้ยังไงในเมื่อการพิจารณางบประมาณต้องพิจารณาถึงการใช้เงินนอกงบประมาณด้วย โครงการนี้เห็นได้ชัดครับใช้กองทุนกทปสได้ ทำไมท่านไม่ให้กระทรวงดีอีไปขอรับการอุดหนุนงบประมาณจากค่ายูโซ่ครับทำไมปล่อยผ่านงบประมาณแบบนี้ออกมาได้โครงการนี้ผมอยากฟังคำชี้แจงครับถ้าไม่ได้รับการชี้แจงที่ชัดเจนผมคิดว่าโครงการนี้ควรตัดนะครับต้องบอกไว้ก่อนอีกครั้งว่าไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้หนี้ เอ็น ที นะครับแต่ว่าผิดฝาผิดตัวในเรื่องของแหล่งทุนในการใช้งบประมาณนะครับเรื่องที่สองครับก็คือในเรื่องของผิดที่ผิดทางครับอันนี้อาจจะไม่ได้อภิปรายในมาตรานี้แต่เกริ่นไว้ก่อนอยู่ในแผนบูรัฐบาลดิจิตอลก็คือในโครงการข่าวกลางภาครัฐ จี ดี ซี ซี นะครับของสดช.นะครับอันนั้นอยู่ในแผนงานบูรณาการรัฐบาลดิจิตอลอีกพันกว่าล้านนะครับสุดท้ายครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของผิดเรื่องผิดราวครับเป็นงบประมาณในโครงการของ เอ็ดด้า ครับสพทอหรือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่อันนี้ผมขอตั้งคำถามก่อนเพราะว่าไม่ได้อยู่ในอนุนะครับไม่ได้เห็นในรายละเอียดของโครงการต่างๆที่บอกว่าผิดเรื่องผิดราวเพราะอะไรครับท่านประธาน เอ็ดด้า อยู่ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลเป็น regulator ครับไม่ใช่ operator แต่ท่านลองไปดูสองโครงการนี้นะครับอยู่ในเล่มงบและท่านเองก็ปล่อยงบประมาณผ่านมาครับ โครงการของ เอ็ดด้า ครับโครงการแรก โครงการศูนย์รวมข้อมูลและคาดการณ์อนาคตดิจิตอลสี่สิบสองล้านบาท ท่านฟังชื่อโครงการผมไปดูไส้ในในตัวชี้วัดก็แอบเป็นห่วงครับว่าศูนย์รวมข้อมูลและคาดการณ์อนาคตดิจิตอลผมตีความว่าก็คล้ายๆว่า เอาข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อทำ prediction ต่างๆคาดการณ์อนาคตต่างๆควรอยู่กับ บี ดี ไอ ไหมครับ สถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ตั้งมาทำไมครับโครงการนี้ทำไมไม่ไปอยู่กับ บี ดี ไอ ทำไมอยู่กับ เอ็ดด้า ครับ อีกโครงการหนึ่งนะครับท่านประธาน โครงการศึกษาและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิตอล ถ้า เอ็ดด้า จะศึกษาอย่างเดียวผมรับได้นะครับ เพราะเขาเป็น regulator ศึกษาไปล่วงหน้าเพื่อวางมาตรฐานออกแบบกฎหมายต่างๆ แต่มีคำว่าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิตอลที่สำคัญของประเทศ อันนี้ผมแอบเป็นห่วงครับว่า เอ็ดด้า จะทำเองใช่หรือไม่ เนื่องจากผมเองไม่ได้อยู่ในอนุกรรมาธิการนะครับในการศึกษารายละเอียดในโครงการครับ อยากจะขอตั้งคำถามไปยังถึงกรรมาธิการทุกท่านรวมถึงอนุด้วยครับ ท่านลงไปศึกษาในรายละเอียดโครงการสองโครงการนี้แล้วหรือไม่อย่างไร แล้วผมเองก็คิดว่าถ้าไส้ในของโครงการ เป็นการจัดทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เองที่ เอ็ดด้า ที่อยู่ในฐานะ regulator หรือหน่วยงานกำกับดูแลไม่ควรทำเองเนี่ยโครงการแบบนี้สภาผู้แทนราษฎรเราไม่ควรปล่อยผ่านนะครับ สุดท้ายครับท่านประธาน อันนี้ผมพูดเสริมใช้เวลาเล็กน้อยอีกนิดเดียวครับ ผมคิดว่า เอ็ดด้า ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลยังมีอีกหลายเรื่องครับ ในการที่ให้งบประมาณให้ เอ็ดด้า สามารถทำได้ อย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนากฎหมาย ที่ส่งเสริมเศรษฐกิจข้อมูลครับ Data Economy รวมถึงเรื่อง เอ ไอ ครับ เราก็มีกรรมาธิการวิสามัญ เอ ไอ ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ทุกวันนี้หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเริ่มถกเถียงหารือในเรื่องของข้อกฎหมายที่นอกจากการกำกับดูแลแล้ว ยังมีในเรื่องของมาตรการการส่งเสริมเทคโนโลยี เอ ไอ ด้วย ถ้ามีโครงการแบบนี้ตั้งขึ้นมาอยู่ใน เอ็ดด้า เนี่ยครับผมคิดว่าพวกเราพร้อมสนับสนุน แต่โครงการที่ผิดเรื่องผิดราว เอ็ดด้า ไม่ควรทำเอง เพราะเขาอยู่ในฐานะ regulator แบบนี้ ผมไม่คิดว่ากรรมาธิการจะสามารถปล่อยผ่านมาแบบนี้ได้ ดังนั้นก็อยากจะฟังคำชี้แจงจากกรรมาธิการและอนุกรรมาธิการทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมปกรณ์วุฒิ อุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับ ปีนี้จะเป็นปีที่สี่ติดต่อกันครับที่ผมจะอภิปรายตัดงบของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมในสำนักปลัดกระทรวงดิจิทัลทั้งโครงการครับ ขอสไลด์ถัดไปได้เลยครับ ผมคงไม่ย้อนกลับไปลงรายละเอียดนะครับท่านประธานว่าสามครั้งที่ผ่านมาผมได้อภิปรายอะไรไปบ้างแต่ทุกท่านก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไปชมการอภิปรายย้อนหลังของผมได้นะครับ ปีนี้ครับท่านประธานสิ่งที่แตกต่างจากเดิมก็คือเราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วครับ สไลด์ถัดไปครับ ผมเลยอยากชวนท่านประธานครับมาตั้งต้นกันจากเอกสารผลการดำเนินงานของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมในเดือนกันยายน สองห้าหกหก ที่เผยแพร่อยู่บนเว็บไซต์ของศูนย์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ขณะนั้นท่านรัฐมนตรีท่านใหม่ได้เข้าดำรงตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว สไลด์ถัดไปครับ ในเดือนกันยายนครับทางศูนย์ต้องคัดกรองเรื่องที่จะทำการตรวจสอบจากข้อความทั้งหมดประมาณ ห้าจุดสี่เจ็ด ล้านข้อความเกือบทั้งหมดเนี่ยมันมาจาก Social Listening Tools ที่กวาดข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็รวมกับการรับเรื่องที่ประชาชนส่งมาให้ผ่านช่องทางต่างๆเช่น ไลน์ Official หรือ Facebook ของทางศูนย์อีกเกือบ หนึ่งหมื่น ข้อความและนำข้อความทั้งหมดมาคัดกรองอีกครั้งหนึ่งสไลด์ถัดไปครับ ในเดือนนั้นครับทางศูนย์ได้คัดกรองจาก ห้าจุดสี่เจ็ด ล้านนะครับเหลือจำนวนเรื่องที่เข้าเกณฑ์การตรวจสอบทั้งสิ้น ห้าร้อยสามสิบเก้า เรื่องครับ จากนั้นทั้ง ห้าร้อยสามสิบเก้า เรื่องก็จะถูกส่งไปที่หน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ศูนย์เคยชี้แจงไว้ว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการเท่านั้น หลังจากนั้นหน่วยงานต่างๆก็จะส่งข้อมูลกลับจากที่ศูนย์ต่อไป ซึ่งจริงๆผมก็สงสัยมานานแล้วครับท่านประธานว่าทำไมศูนย์ถึงเลือกที่จะตรวจสอบข่าวจากหน่วยงานราชการเท่านั้น แต่ไม่เป็นไรครับทดไว้ก่อนครับ สไลด์ถัดไปครับ จาก ห้าร้อยสามสิบเก้า เรื่องที่ส่งไปครับปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยได้รับการตรวจสอบกลับมา สามร้อยห้าสิบหก เรื่องแต่สามารถเผยแพร่ได้เพียง สองร้อยสามสิบห้า เรื่องเท่านั้น ท่านประธานครับสามปีที่ผ่านมาผมยกหลายๆตัวอย่างนะครับว่าการตรวจสอบข่าวที่ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้เผยแพร่มีปัญหาอย่างไรแต่ผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับคือเรื่องที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมไม่ได้เผยแพร่ครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเรื่อง ที่หายไปเนี่ยมันหายไปไหนครับสไลด์ถัดไปครับ ทางศูนย์นะครับได้แบ่งข่าวที่ตรวจสอบได้แต่ไม่ได้เผยแพร่นะครับออกเป็นสามกลุ่มครับคือหนึ่งหน่วยงานไม่สามารถชี้แจงได้แล้วก็สองหน่วยงานปฏิเสธการตอบกลับ ผมต้องขอรวมตัวอย่างจากสองกลุ่มนี้เข้าด้วยกันครับเพราะบอกตรงๆว่าผมอ่านอยู่หลายรอบแต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจครับว่าสองกลุ่มนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร สไลด์ถัดไปนะครับตัวอย่างแรกครับบริษัทที่รับงานจากกสทช.มีลักษณะเป็นคูหาบ้านทาวน์เฮาส์และไม่มีเว็บไซต์ของบริษัท ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมส่งไปที่กสทช.กสทช.ส่งกลับมาตอบว่าไม่สามารถชี้แจงได้โดยไม่ระบุเหตุผล เราอาจจะงงนะครับที่กสทช.ตอบกลับมาแบบนั้นแต่ที่งงกว่าครับ นี่อุตส่าห์คัดเรื่องจากห้าล้านกว่าเหลือห้าร้อยกว่าครับทางศูนย์ไม่คิดที่จะติดตามถามซ้ำกลับไปอีกสักรอบหน่อยหรอครับ สไลด์ถัดไปครับ ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกันยายนนี้เตรียมรับเงินสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสามารถกดเป็นเงินสดได้ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมส่งไปถามกลุ่มสารนิเทศการคลังกระทรวงการคลัง หน่วยงานปฏิเสธการตอบกลับแจ้งว่าเพื่อความชัดเจนและถูกต้องรบกวนสอบถามกระทรวงการคลัง ฟังไม่ผิดครับท่านประธานกระทรวงการคลังบอกว่าให้ไปถามกระทรวงการคลัง แล้วศูนย์ทำไงครับปิดเคสครับ ไม่ตรวจสอบก็ได้เรื่องนี้ ยอม สมชื่อโครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมครับหน้าที่คือประสานครับไม่ติดตามไม่ทวงถามไม่ทำอะไรทั้งนั้นครับ อีกสักตัวอย่างครับ สไลด์ถัดไปได้เลยครับครม.มีมติขยายการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในพื้นที่ชายแดนใต้อีกหนึ่งเดือน ตรวจสอบกรมประชาสัมพันธ์ครับได้รับคำตอบว่าไม่สามารถชี้แจงได้เพราะไม่มีข้อมูล กรมประชาสัมพันธ์ไม่มีข้อมูลมติครม.ครับ สไลด์ถัดไปครับ และข้อเท็จจริงครับวันที่สิบแปดกันยายนหกหกราชกิจจาเผยแพร่ครับว่ามีการประกาศขยายเวลาพรกฉุกเฉินอีกหนึ่งเดือนนี่ก็เป็นข่าวที่หาได้ทั่วไปครับผมเคยอ่าน ที โอ อาร์ ศูนย์นี้ครับท่านประธานมันมีค่าอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ นี่คอมทั้งศูนย์นี่ไม่มีเครื่องไหนเปิด Google ได้สักเครื่องเลยเหรอครับ จากสามตัวอย่างนี้ครับผมก็สงสัยครับว่าไอ้งบเกือบเจ็ดสิบล้านเนี่ยเราได้ประสิทธิภาพในการทำงานเท่านี้จริงๆเหรอครับ และที่ผมบอกว่าผมสงสัยมาตลอดสี่ปีว่าทำไมศูนย์ถึงเลือกที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานราชการเท่านั้นทั้งๆที่บางเรื่องก็เป็นข้อมูลที่หาได้ทั่วไป สไลด์ถัดไปครับ แต่ผมก็สิ้นสงสัยครับเมื่อผมได้ดูกลุ่มที่สามครับคือกลุ่มข่าวที่หน่วยงานไม่ประสงค์เผยแพร่ ท่านประธานครับตามหลักสากลหลักการที่สำคัญที่สุดขององค์กรตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือความเป็นกลางและความเป็นอิสระซึ่งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ย้ำมาตลอดว่าตัวเองตรวจสอบอย่างเป็นกลางและเป็นอิสระ ทีนี้เราลองมาดูข่าวที่หน่วยงานไม่ประสงค์เผยแพร่สักสองตัวอย่างพอครับ สไลด์ถัดไปครับครม.อนุมัติ แผนบริหารหนี้สาธารณะปีสองห้าหกเจ็ดก่อหนี้ใหม่ หนึ่งจุดเก้าสี่ แสนล้านบาทจริงหรือไม่ใช่หรือมั่ว ตรวจสอบไปที่กรมประชาสัมพันธ์ครับชี้แจงว่า ข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวจริงแต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล ย้ำนะครับเป็นข่าวจริงแต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล อีกอันครับสไลด์ถัดไปครับ ทำเนียบรัฐบาลใช้งบประมาณในการจัดซื้อยางรถยนต์แปดเส้น สามจุดสี่ ล้านบาท กรมประชาสัมพันธ์บอกว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวจริง แต่ไม่ประสงค์เผยแพร่เพราะไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล และผมมั่นใจมากครับว่าถ้าข่าวนี้มันเป็นข่าวปลอมเนี่ยข่าวนี้จะถูกเผยแพร่โดยศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมอย่างแน่นอน นี่มันทำให้ผมหายสงสัยครับว่าทำไมศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมถึงตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานราชการเท่านั้นเพราะตลอดเวลาตั้งแต่ตั้งศูนย์แห่งนี้มาการส่งเรื่องไปให้หน่วยงานราชการมันไม่ใช่การขอให้ตรวจสอบครับมันคือการขออนุญาต ว่าหน่วยงานราชการจะยอมให้เผยแพร่หรือไม่ หน่วยงานว่ายังไงศูนย์ก็มีหน้าที่แค่ทำไปตามนั้นไม่ต้องติดตามไม่ต้องทวงถามไม่ต้องสงสัยไม่หือไม่อือไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นครับ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าตลอดสี่ปีห้าเดือนตั้งแต่ก่อตั้งมาศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมไม่เคยมีความเป็นกลางไม่เคยมีความเป็นอิสระ เป็นแค่เครื่องมือของรัฐในการผูกขาดความจริงแบบที่รัฐอยากให้ประชาชนรู้และปกปิดความจริงที่รัฐไม่อยากให้ประชาชนเห็นเท่านั้นและผมยืนยันว่าโครงการแบบนี้ไม่ควรได้รับงบประมาณจากภาษีประชาชนแม้แต่บาทเดียวผมจึงขอสงวนคำแปรยติตัดงบประมาณโครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขข่าวปลอมทั้งโครงการเป็นจำนวน หกสิบเก้าล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับท่านประธานขอบคุณครับ